เอ่อเรียกว่า
<laughs>
การที่เราตั้ง
ถ้าเราช้า
หันหน้ามาหน่อยค่ะทุกคน
ทั้งหลาย มาแล้วอยากจะลอง
อ่ะน้องลิฟเอาอะไร น้องลิฟอยากได้อะไรลูก
จะทำวัดในชีวิตจริงก็เรียน
โอ้โห
เป็นกระทง การ
<laughs>
ทำอะไรถึงจะทำทีละเล็กทีละน้อยก็อย่าได้หยิ่ง มันอยู่ที่เจตนาแล้วก็ เอ่อเรียกว่าการที่เราตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานนี่สำคัญนะขอให้ท่านมีชัยชนะทุกสมัย ขอให้ท่านได้รับความสวัสดิ์อันเกรียงไกร หวังสิ่งใดขอให้สมอารมณ์
หรือมารวมรวมกันทั้งครอบครัวอ่ะก็ทำรวมกัน นะเขาเรียกว่าทำบุญร่วม
ทำเก่งอ่ะ
บูชา
ขึงเก่งเหรอ
มากมาย มีกระทงบูชามากมาย แต่ ถ้าเราช้า
หันหน้ามาหน่อยค่ะทุกคน
กระทงสวยๆอาจจะหมด กระทงสวยๆอาจจะหมดเพราะฉะนั้นแล้ว ญาติโยมทั้งหลายอธิษฐานเลือกตามชอบใจ ทางนี้ได้เลยโยมตอนนี้มีกระทงให้บูชา อ่ามีกระทงให้บูชา เจ้าหน้าที่เติม โยมเดินดูให้ชอบ ดูให้ชอบดูให้พอดูให้ชื่นดูให้พอ ว่าชอบอันไหนอยากได้
<laughs>
อ่ะ ญาติโยมทั้งหลาย มาแล้วอยากจะลอยกัน อยากให้นั้นแล้วทำบุญแล้ว ก็เกิดสิริมงคล กับตัวเองอ่า เกิดสิริมงคลกับตัวเอง
ว้าตรงนี้สวยนะ
และเกิดสิริมงคลกับ คนอื่นด้วย ไว้
คุกเข่านะลูกนั่งนั่ง
ไว้ในใจเนาะ ก็ไปดูได้เลยขึ้นได้นะ
<laughs> โอเค โอ้โห
เดินเจริญ
ขอเยอะจ้ะ ขอได้ที่หนึ่งนะคะ
อยากจะไป ไหว้พระประธานหลวงพ่อ
<laughs> อ่ะน้องลิฟเอาอะไร น้องลิฟอยากได้อะไรลูก
ที่อยู่เป็น จะทำวัดในชีวิตจริง ก็เรียนเชิญเจริญพรและก็ประพรมนะ
จับน้องไว้แก
ญาติโยม ทั้งหลาย
เข้าอีกใกล้ๆหน่อยนิดนึง
มาแล้วอย่าลังเลใจ
เดี๋ยว โอ้โห
มาแล้วอย่าลังเลใจมาแล้ว
ไปยังไปยังของหนู
ท่านไม่มีกระทงทำไมทางนี้มี
ไหนของลิฟอันไหนแล้วนะ อันนั้นเหรอ
นะ
โอ้โห
เป็นกระทง การกุศล มาได้เลย
สวยจังเลย
กระทงของที่นี่ สวยๆทุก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 อัน ชอบอันไหนถูกถูกใจอันไหนหยิบเลย อ่าหยิบเลย
bye bye ยัง bye bye เร็ว
เดินดูไม่ทั่วเดินดูไม่ชอบ ถ้าหยิบไม่ถึงบอกเจ้าหน้าที่
bye bye ที่ลูก bye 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 กระทง
จะได้มีโชคมีลาภกันมากมายมาตั้งใจกันนะ
ฮะ ไม่ห้าสิบก็สี่สิบ
ซื้อกระเบื้องคนละแผ่นแผ่นละหนึ่งร้อยบาทมุงหลังคาวิหารบูรพาจารย์
ถามเขาก่อน
แล้วทุกท่านก็ตั้งใจอยู่แล้วทำบุญตรงนี้
ชมพูไหน
ฮัลโหล
อันนี้เหรอ
เออไม่รู้เป็นไร <laughs> ไม่ เออเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา